Hej! Välkommen till min kanal.
สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเดิน IKEA แล้วรู้สึกเหมือนเดินเที่ยวห้าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังการตลาดของ IKEA ว่าเขาทำยังไงให้คุณเดินวนเป็นชั่วโมงแบบมีความสุข IKEA
Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah, keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet.
ประวัติความเป็นมาของ IKEA IKEA ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยอิงว่ากัมพลาดชาวสวีเดน เริ่มจากการขายของใช้ในบ้านราคาถูก พัฒนาเป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์สไตล์ ดี ไอ วาย ที่เน้น ดีไซน์สวยฟังก์ชันครบราคาจับต้องได้ ปัจจุบัน IKEA มีมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยโดยเน้น Democratic Design ที่ผสมผสานฟังก์ชันความสวยงามความยั่งยืนและราคาย่อมเยาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คน จุดแข็งแบรนด์แข็งแกร่งในระดับโลก IKEA เป็นหนึ่งในแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่มีมูลค่าสูงสุดในโลก เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในฐานะแบรนด์ที่เชื่อถือได้ ให้ความรู้สึกเป็นมิตรเข้าถึงง่ายและมีความคุ้มค่าในการจับจ่ายใช้สอยสินค้าดีไซน์สวย ราคาคุ้มค่าแนวคิด Democratic Design ของ IKEA ทำให้ลูกค้าได้รับเฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบทันสมัย ใช้งานได้จริงพร้อมราคาที่จับต้องได้เป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้ IKEA โดดเด่นจากคู่แข่งระบบการจัดซื้อและขนส่งที่มีประสิทธิภาพสูง IKEA ควบคุมต้นทุนได้อย่างยอดเยี่ยมจากระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพ ระบบ flat pack บรรจุภัณฑ์แบบแบนราบ ช่วยลดต้นทุนด้านพื้นที่ขนส่งและลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าสร้างประสบการณ์ในร้านค้าคล้ายธีมพาร์คเฟอร์นิเจอร์ IKEA สร้าง In-Store Experience ที่ลูกค้าสามารถเดินสำรวจสินค้าจากห้องตัวอย่างที่ตกแต่งเสร็จสมบูรณ์ พร้อมมีโซนอาหารบริการเช่น IKEA คาเฟ่และเมนู meatball ทำให้การเดินชมสินค้าสนุกและเพลิดเพลิน จนได้รับความนิยมจากครอบครัวเป็นอย่างมาก จุดอ่อนหนึ่ง ต้องประกอบสินค้าเองอาจไม่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มแม้ IKEA จะสร้างจุดขายจากระบบ ดี ไอ วาย Do it yourself เพื่อประหยัดต้นทุน แต่สำหรับลูกค้าบางกลุ่มเช่น ผู้สูงอายุคนไม่มีทักษะงานช่างหรือครอบครัวที่ไม่มีเวลาระบบนี้กลับกลายเป็นข้อจำกัด เพราะลูกค้าต้องเสียเวลาและความพยายามในการประกอบเอง แม้ IKEA จะมีบริการติดตั้งแบบมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าสองต้องเดินทางไปสาขาขนาดใหญ่ ซึ่งอาจไม่สะดวกสำหรับบางพื้นที่ IKEA ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในสาขาขนาดใหญ่หรือชานเมือง เช่น IKEA บางนาและบางใหญ่ในไทย ลูกค้าบางกลุ่มที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวหรืออาศัยในเขตเมืองชั้นใน อาจรู้สึกว่าการเดินทางไปช้อปปิ้งที่ IKEA ยุ่งยากและเสียเวลา สาม ไม่สามารถตอบโจทย์บริการเฉพาะบุคคลได้ดีเท่าแบรนด์อื่น IKEA เน้นการผลิตจำนวนมาก Mass Production เพื่อควบคุมต้นทุนทำให้ลูกค้าไม่สามารถเลือกปรับแต่งสี ขนาดหรือดีไซน์ได้ละเอียดเท่าเฟอร์นิเจอร์สั่งทำ ซึ่งอาจเป็นข้อจำกัดสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเฉพาะตัว สี่ การเน้นบริการ self-service อาจทำให้ลูกค้าบางกลุ่มรู้สึกขาดการดูแล IKEA ใช้แนวทางให้ลูกค้าหยิบสินค้าด้วยตัวเอง ค้นหาข้อมูลผ่านป้ายในร้านหรือสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งอาจไม่เหมาะกับลูกค้าบางกลุ่มที่คาดหวังบริการแบบใกล้ชิดและใส่ใจ เช่น ลูกค้าสูงอายุหรือลูกค้าที่ชอบคำแนะนำส่วนบุคคล โอกาสหนึ่ง แนวโน้มผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความยั่งยืน Sustainability Trend จากเทรนด์ทั่วโลกที่ผู้บริโภคหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น IKEA มีโอกาสเติบโตได้จากนโยบายที่มุ่งเน้นความยั่งยืน สอง โอกาสจากการเติบโตของช่องทาง e-commerce ผู้บริโภคมีแนวโน้มซื้อของผ่านออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะหลังยุคโควิด สิบเก้า IKEA สามารถขยายการเติบโตได้จากช่องทาง IKEA ออนไลน์ที่เพิ่มบริการส่งถึงบ้านและ Pick Up Point สาม โอกาสในการเปิดสาขาขนาดเล็กในเมือง City Center Format IKEA เริ่มทดลองโมเดล IKEA City สาขาขนาดเล็กใจกลางเมือง สี่ โอกาสจากการพัฒนาสินค้าสมาร์ทโฮม Smart Home Solution ตลาดสมาร์ทโฮมกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง IKEA ร่วมมือกับ Sonos ออกลำโพงและหลอดไฟอัจฉริยะ ราคาจับต้องได้เป็นโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่รักเทคโนโลยี ห้า โอกาสจากการขยายธุรกิจบริการเสริม เช่น บริการติดตั้งเช่าซื้อพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนแปลงไป นิยมความสะดวกสบาย IKEA มีโอกาสเติบโตจากบริการเสริม หก การเติบโตในตลาดประเทศกำลังพัฒนา Emerging Market ตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีโอกาสมหาศาล IKEA สามารถขยายสาขาในประเทศเพื่อนบ้าน อุปสรรคหนึ่ง การแข่งขันจากคู่แข่งเฟอร์นิเจอร์ท้องถิ่นและออนไลน์ที่เลียนแบบได้ง่าย ตลาดเฟอร์นิเจอร์มีการแข่งขันสูง โดยเฉพาะแบรนด์ท้องถิ่นที่สามารถเลียนแบบดีไซน์ในราคาถูกกว่า เช่น Index Living Mall เอส บี Design Square ในไทย หรือร้านเฟอร์นิเจอร์ออนไลน์ที่มีต้นทุนต่ำกว่า สอง ต้นทุนวัตถุดิบและโลจิสติกที่ผันผวน IKEA มีเครือข่ายการผลิตและขนส่งที่พึ่งพาตลาดโลก เช่น ไม้พลาสติกเหล็กและการขนส่งทางทะเลเมื่อราคาวัตถุดิบโลกผันผวนเช่น ราคาน้ำมันค่าแรงหรือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอาจกระทบต่อราคาขาย และกำไรขั้นต้น สาม พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วในยุคดิจิทัลผู้บริโภคยุคใหม่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ Gen Z และ Millennial ต้องการความสะดวกสบายบริการรวดเร็วและช่องทางออนไลน์ที่ตอบโจทย์แบบเรียลไทม์ IKEA ที่เน้น self-service อาจเผชิญความท้าทายในการสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคล Personalization หรือให้บริการทันใจเท่ากับคู่แข่งที่ปรับตัวเร็วกว่า วิเคราะห์ส่วนผสมการตลาด เจ็ด พี Product Furniture ดี ไอ วาย ดีไซน์สแกนดิเนเวียนบวกสินค้าไลฟ์สไตล์บ้าน price เน้นราคาคุ้มค่าควบคุมต้นทุนดีเยี่ยม Place Store ขนาดใหญ่บวก E-commerce บวกบริการจัดส่งโปรโมชั่นการตลาด Emotional บวกโปรโมชั่นช่วยกระตุ้น Trial People พนักงานบริการลูกค้าแบบเป็นมิตร ใช้ระบบ Self Service Process บริการสะดวกรวดเร็ว Self Checkout Physical Evidence บรรยากาศ store เหมือน บ้านตัวอย่าง บวกคาเฟ่ IKEA ที่สร้างความสุขในการเดินชมสินค้า กลยุทธ์สร้างความแตกต่างของ IKEA Democratic Design ให้ของราคาย่อมเยาแต่ดีไซน์เทียบเท่าพรีเมียมสร้างประสบการณ์ในร้าน เดินเที่ยวเหมือนท่องโลกแห่งบ้านตัวอย่าง IKEA Food กลยุทธ์อาหารช่วยขยายเวลาการเข้าพัก เช่น meatball ความยั่งยืน Sustainability แบรนด์มุ่งสู่ Climate Positive ภายในปี สองพันสามสิบ เช่น รีไซเคิลเฟอร์นิเจอร์ รับคืนสินค้าการนำเทคโนโลยีมาช่วย เช่น เอ อาร์ ช่วยวางเฟอร์นิเจอร์เสมือนในบ้าน ระบบ Self Checkout ระบบ Membership App กลยุทธ์ Customer Experience IKEA ได้เลือกที่จะออกแบบผังทางเดินในรูปแบบก้นหอยเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกชมสินค้าค่ะได้ทุกหมวดหมู่ โดยไม่พลาดทุกส่วนของร้านเมื่อลูกค้าเห็นสินค้ามากขึ้น พวกเขาก็มีโอกาสในการตัดสินใจซื้อที่เพิ่มขึ้น ด้วยความน่าสนใจในการได้พบเห็นสินค้าที่มีให้เลือกมากมาย องค์ประกอบของคุณภาพบริการที่ IKEA ใช้ความน่าเชื่อถือมีสินค้าคุณภาพและบริการหลังการขายที่ชัดเจนความพร้อมบริการ พนักงานให้คำแนะนำสินค้าอย่างเป็นกันเอง ความง่ายในการเข้าถึงเดินช็อปแบบ self-service แต่ก็มีstaff พร้อมช่วยความประทับใจทางอารมณ์ store เป็น Destination Shopping สร้างประสบการณ์ที่ครอบครัวไทยชื่นชอบความยั่งยืน ลูกค้ารู้สึกดีที่ซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับโลก กลยุทธ์ที่นำมาปรับปรุงและพัฒนาบริการเปิด IKEA Compact Store ตามหัวเมืองใหญ่เพิ่ม Micro Fulfillment Center พัฒนา Smart Home Service เช่นเฟอร์นิเจอร์เชื่อม IoT สำหรับคนเมืองสร้าง IKEA Circular Service Hub รับคืนสินค้านำสินค้ากลับมาใช้ใหม่ในตลาด local ออก Subscription Service เช่นเฟอร์นิเจอร์เช่าหรือครัว สำนักงานชั่วคราวพัฒนา IKEA Food Future อาหาร plant-based รักโลกตอบโจทย์สุขภาพใช้ เอ ไอ ช่วย Personal Shopping ผ่านแอป IKEA Home Assistant เน้น Hyper Localization มากขึ้นเช่น Collection เฉพาะไทย แนวทางรักษาลูกค้าเก่าหนึ่ง ทำ IKEA Home Personalization โปรแกรมบริการติดตามหลังซื้อให้คำแนะนำเพิ่ม สอง IKEA Care Club บริการสมาชิกที่ดูแลเฟอร์นิเจอร์ตลอดอายุ เช่น ซ่อมบำรุงที่บ้านฟรีปีละหนึ่งครั้ง สาม IKEA Home Upgrade Plan ส่วนลดพิเศษสำหรับการอัปเกรดบ้านทุก สามถึงห้า ปี สี่ Content Marketing ผ่าน IKEA แอปที่ช่วยสอนจัดบ้าน สไตล์ตกแต่ง จัดคอนโดเล็กๆ ห้า ระบบรีวิวแล้วรับเครดิตสำหรับลูกค้าที่แบ่งปันรีวิวสินค้า ช่วยเพิ่ม ยู จี ซี User Generated Content หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนมอง IKEA ในมุมใหม่ แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนสายแต่งบ้านด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย